มา แวะเก็บผักด้วย เก็บไปไว้ก่อนยังไม่รู้หรอกว่าเมนูอะไร ยังไงก็ต้องกินอยู่แล้วแหละผัก ไม่กินวันนี้ก็ ไม่กินตอนนี้ก็กินตอนเย็นไม่กินวันนี้ก็กินพรุ่งนี้ นี่แหละ กินแบบง่ายๆสุดๆเลยน่องไก่อันนึงเหลือจากแฟนยายนี่สลัด สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อน มาทำไมมาทำไมเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปนู่น ไปเอาดินมาผสม เพาะ ผักนะคะวันนี้ไม่ไม่ค่อย ลมไม่ค่อยแรง ซักผ้า ยายจะเอาดินพวกนี้แหละแต่ผสมกับดินใหม่ เนาะ ไป เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ไปเก็บไข่ ยายจะมาขยายพริก ขยายพริก อากาศวันนี้ก็เหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ค่อยมีลมหน่อย รอดูแฟนยายโทรไป ไอ้นั่น โทรศัพท์ <laughs> คอยดูว่าจะมาไหมวันนี้ ไปไปเอาไปให้อาหารไก่เก็บไข่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาดิน ไปปกติเนี่ย ยายจะมาขุดเอาคุ้ยหนูแบบนี้นี่ เนาะ ไปผสมแต่อันนี้มันแฉะ เนาะมันเปียกมันดินมันมันเละนะ เนี่ยมาหาขุดเอาแถวเนี้ยเนี่ย ขุดเอาคุ้ยหนู นี่ นี่ แต่ตอนนี้ดินมันแฉะมากเลยเอาไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวจะไปเอาดินเก่าที่เราเพาะ เพาะผักอะนะ ในกระถาง นี่นะคะ สามวันอีกแล้วหกฟอง ว่าอากาศดีที่ไหนได้ออกมาข้างนอกอยู่ในบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกออกมาข้างนอก วิลมอีกแล้วทั้งลมทั้งฝนตกนิดหน่อยอีกแล้ว ว่าจะเอาดินใส่กระถางสักหน่อยดูก่อนเพื่อนๆ ทั้งลมทั้ง ทั้งลมทั้งฝนลงเม็ดมานิดหน่อย มา แวะเก็บผักด้วย เก็บไปไว้ก่อนยังไม่รู้หรอกว่าเมนูอะไร ยังไงก็ต้องกินอยู่แล้วแหละผัก ไม่กินวันนี้ก็ ไม่กินตอนนี้ก็กินตอนเย็นไม่กินวันนี้ก็กินพรุ่งนี้ นี่แหละไหนๆก็ออกมาแล้วก็ เก็บไปเลย เพราะว่ามันต้องใส่เสื้อกันหนาวน่ะ มันต้องใส่เสื้อกันหนาวรอๆนึกได้มาเก็บก็ต้องมาใส่เสื้อกันหนาวมาใส่หมวกใส่อะไรอีก เสียเวลาไหนๆก็ออกมาแล้ว เก็บไปไว้เลย หัวไม่ใหญ่ปีนี้ ปลูกช้าไปปีที่แล้วมันหนาวนานเพื่อนๆ อันนี้ใบคาโลน่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไอ้นั่นอะอะไรนะ ทำราดหน้ากิน น่าจะอร่อย มันจะออกดอกแล้วเนี่ย เอายอดมันออกไหม ให้มันออกแขนงมาใหม่ ไปพอแล้ว เดี๋ยวไปเอาดินใส่ไอ้นั่นก่อน ดูดิบรรยากาศอืม มันไม่ออกเลยต้องไปเอาอะไรมางัดออก <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆฝนตกอีกแล้ว ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว ดูดิมันยัง แฟนยายรดน้ำเยอะไป <laughs> ไส้เดือน เดี๋ยวยายจะไปเอาดินเนี่ยอันนี้แฉะแฉะอยู่เลยนี่ เดี๋ยวทิ้งไว้ในนี้ก่อน สักวันสองวันให้มันแห้งก่อน ยายจะเอาดินดีๆมาผสมแล้วก็จะ เอา ใส่ ใส่กระถางเล็กแล้วก็แยก แยกเอ่อ แยกพริกเนาะ นี่เดี๋ยวจะเอาดินนี้ผสมนี่ เนาะ ดินที่เราซื้อมาอันนี้มันจริงๆมันเป็นดินปลูกดอกไม้เนี่ยก็ช่างเหอะ มันไม่มีก็เอาอันนี้แหละ เนี่ยดินที่ยายซื้อมาโรยแถวๆนี้ ไปเดี๋ยวไป ทำอาหารเที่ยงก่อน เดี๋ยวดูอากาศก่อนเดี๋ยวเขาว่ากันดูดิมันมามืดมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้ว นี่นะคะอาหารแฟนยายวันนี้ มันฝรั่ง ผัดมันฝรั่งใส่หอมใหญ่นะคะเคยทำให้ดูบ่อยแล้วมันไม่ได้ถ่ายให้ดู ไก่ทอด แล้วก็จะมีเอ่อบีทรูทสลัดนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆไก่ทอดมันฝรั่งผัด แล้วก็บีทรูทสลัดแฟนยายเอาออกไปแล้ว <laughs> บีทรูทสลัดแล้วก็น้ำน้ำแบล็คเบอรี่นะคะ เออของแฟนยายมาทีนี้มาทำของเราของเขาเสร็จแล้ว มานี่ของยายจะตำขนมจีนใส่กระชาย <laughs> มะเขือเทศแช่แช่แข็ง นี่เนาะนี่ มาเดี๋ยวเขาตำก่อนเด้อเดี๋ยวมากินกันตำไงก็ตำเหมือนตำส้มตำนั่นแหละแค่ใส่กระชายเฉยๆ ไม่ใส่เส้นมะละกอไม่ใส่นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้ว ขนมจีนใส่เข้าไปตำนิดเดียวนะกินคนเดียว เมื่อกี้ ไปเห็นเอ่อหน่อไม้เนาะที่เอามาถุงหนึ่งโอ้ยอยากกินตำป่า เดี๋ยววันหลังเนาะ ตำป่ากินมีหน่อไม้เดี๋ยวจะเพาะถั่วงอกก่อน เพาะถั่วงอกเพาะหน่อเหลียง นี่แหละอาหารเรากินแต่อย่างนี้อย่างนี้แหละอาหารของเราเนาะ มาเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่ กินแบบง่ายๆสุดๆเลยน่องไก่อันนึงเหลือจากแฟนยายนี่สลัด เอ้ยผัก มีแรดิชเดี๋ยวมาลองชิมกันว่าแรดิชจะอร่อยเหมือนที่ของเราปลูกหรือเปล่า มาไป กินกัน มาเพื่อนๆกินกัน อือหือมาแล้วเด้อไม่รอใครแล้ว ขอกินก่อนเด้อ โอ้ยต้นไม้ กินได้ทุกวันเนาะ อาหารที่เราชอบ เว้ย เกะกะต้นไม้ <laughs> ที่อื่นก็แซงมันไว้ให้ ใช้ได้อยู่ เรดิตนะ ใบอ่อนๆกินอร่อยอยู่ มันไม่โดนแดด มันก็จะเป็นคล้ายๆผักกาดบ้านเราเนาะ อันนี้ใบคาโลน่า มาเด้อมาเด้อ แซ่บ คอยดูวันนี้บายบายอินเทอร์เน็ตจะมาหรือเปล่า จะอาทิตย์หนึ่งแล้วเพื่อนไม่มีอินเทอร์เน็ต แฟนยายโทรไปหลายรอบแล้ววันนี้โทรไป คุยกันยังไงไม่รู้ แฟนยายเขาแบบว่าเขา เขาเรียกอะไรล่ะ เขาแนะนำเขาโฆษณาเน็ตเน็ตแรงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มอีกห้ายูโร แฟนยายเออแฟนยายบอกว่า ถ้าจะเพิ่มน่ะ มาทำให้ได้ไหมวันเนี้ย เออเขาก็บอกว่าจะมาวันนี้รอดู ตอนแรกก็ใช้เน็ตแพงกว่าเพื่อนแล้วเนาะ อันนี้แพงไปอีก ตอนแรกเกือบเกือบ <coughs> ค่า สามสิบเก้า ยูโร ตอนนี้เพิ่มมาอีกห้ายูโร ไม่มีลมแต่ฝนตก แฟนยายกินเสร็จไปนอนแล้ว ยายไม่รู้ยายบอกไม่ถูก เน็ตบ้านยายเนาะ มันใช้งานได้ไกลมากเลย ถึงสวนผักสวนอะไรก็เน็ตไปถึง Wi-Fi เนาะ แต่ว่า โหลดคลิปช้าช้า ไม่เหมือนเมืองไทย โหลดคลิปไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้วไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้ว อันนี้โหลดโหลดคลิปที ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะ อืม เผ็ด ใส่พริกเยอะมากเลยวันนี้ แถมกระชายเผ็ดอีกต่างหาก แต่มันเผ็ดอย่ากินให้หมดแต่มันเผ็ด เอาแค่นี้ก่อนเด้อพักพักยกก่อน อืม อร่อย เผ็ด เคี้ยวยายเริ่มละ เนี่ยของจริง เห็นไหม จะไม่ค่อยเข้มแล้วเนี่ย อืมไป ไม่ไหวไม่ไหวเผ็ด พักยกก่อนกินต่อ